คลิปนี้เราไปดูวิธีการไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นและไปดูเครื่องมือพิเศษที่ใช้ในการขันแกนขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเราทำการ ขันเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าเนี่ยเราจะใช้เครื่องมืออะไรขันให้มันแน่นนะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงเรื่องของนี่เลยนะครับปัญหาของการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นและก็โซ่ราวลิ้นมันดังนะครับเมื่อเราเปลี่ยนไปแล้วมันยังดังสาเหตุมันก็เกิดมาจากแขนกดโซ่ราวลิ้นตรงนี้นะครับมันเกิดการบิดตัวบิดงอนะครับทำให้ยางกดโซ่นะครับมันกดไม่ลงตรงกลางโซ่นั่นเองเห็นไหมยางกดโซ่มันไปกดที่ขอบข้อโซ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กดไปกดมาสักพักหนึ่งนะครับยางมันก็จะตกออกจากโซ่นะครับมันก็เลยเกิดเป็นเสียงดังนั่นเองนะครับวันนี้เราได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับกดลงตรงกลางโซ่แล้วนะครับใครอยากจะเชื่อมดามนะครับตรงข้องอก็สามารถเชื่อมดามได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีผลใดๆนะครับถ้าหากว่าเราไม่เชื่อมเดี๋ยวมันก็บิดงออีกนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของการประกอบแล้วก็การไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับ กระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับมันจะมีสปริงตัวยาวอยู่หนึ่งตัวนะครับอ่าสปริงตัวยาวนะครับเราก็จะเอาด้านเล็กด้านปลายเล็กนะอ่ามันจะมีด้านปลายเล็กกับปลายใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาด้านปลายเล็กขึ้นบนนะครับเอาด้านปลายเล็กดันเข้าไปในกระบอกดันโซ่ราวลิ้นแล้วก็น็อตก็จะมีแหวนทองแดงหนึ่งตัวนะครับทีนี้เราก็เอาน็อตใส่สปริงแล้วก็ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับทุกท่านนะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบางคนไปจับยืดสปริงบางคนไปใช้สปริงเทียมมันแข็งเกินไปนะครับมันจะใส่ยากนั่นเองนะครับพี่น้องนะดังนั้นไม่ต้องไปทำการยืดสปริงนะครับสปริงเดิมๆของเขามันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่สปริงให้มันแข็งขึ้นนะครับการใส่สปริงที่มันแข็งขึ้นนะครับอ่ามันก็ไม่ได้ทำให้มันเงียบนะครับการที่โซ่ราวลิ้นมันดังก็คือโซ่ราวลิ้นมันไม่ตึงนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านะครับดังนั้นนะครับเราต้องไปทำการตรวจเช็คว่า ยางที่ปลายอุดกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันสึกหรอหรือเปล่าแขนกดโซ่มันคดงอหรือเปล่าโซ่ราวลิ้นยืดหรือเปล่ายางกลิ้งยางกดโซ่นะครับมันสึกหรอหรือเปล่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี การใส่สปริงแข็งไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยยิ่งแข็งนะครับยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ยิ่งสึกหรอเร็วนะครับเพราะว่าแรงกดมันเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับอันดับแรกก่อนที่เราจะไล่ลม กระบอกดันโซ่ราวลิ้นก็ให้ขันน็อตเบอร์สิบตรงที่มือผมชี้ด้านล่างเมื่อกี้ข้างคันเกียร์นะครับน็อตเบอร์สิบด้านล่างข้างคันเกียร์ให้ขันเข้าให้แน่นก่อนเลยหลังจากนั้นเอาน้ำมันเทลงไป หลังจากเอาน้ำมันเทลงไปแล้วนะครับ ทุกท่านก็ให้ทุกท่านแยกตามนี้เลยนะครับ ในการที่เราแยกตรงนี้ผมจะไม่ตัดคลิปนะ ผมจะถ่ายยาวๆไปเลย เพราะว่าบางคนนะบางท่านนะครับยังไม่เข้าใจเรื่องของการไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นมันก็มีเทคนิคของมันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าคนทำคลิปจะไปปิดบังนะครับ แต่บางครั้งบางทีท่านดูไม่จบท่านกรอภาพรีภาพดูนะครับ ท่านก็เลยข้ามบางขั้นตอนไปนะครับ วันนี้ตัดเทคนิคมาให้ดูกันชัดๆไม่หลอกเลยนะครับ เห็นไหมเวลาผมแยกผมไม่ได้แยกด้านเดียว ผมแยกขึ้นกดลงเห็นไหมนะครับอ่าแยกไปด้วยกรอกน้ำมันไปด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าหากว่าเป็นกระบอกดันโซ่ราวลิ้นของเทียมนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้มันเป็นกระบอกดันโซ่ราวลิ้นของเทียมนะครับมันจะไล่ลมยากกว่ากระบอกดันโซ่ราวลิ้นที่เป็นของแท้นะครับถ้าของแท้แยกไม่กี่ทีนะครับไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้นะครับอันนี้กระบอกของเทียมบอกตามตรงเลยของเทียมล้วนๆเพียวๆเลยนะครับแต่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะรถคันนี้นะครับเปลี่ยนแขนกดโซ่ราวลิ้นกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับโซ่ราวลิ้นเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับแต่ก็มิวายนะครับมีปัญหาอยู่นะครับส่วนเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมันรูดเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับมันจะเกิดจากอะไรนะ แต่ในคลิปนี้เราเอาวิธีการไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นให้ผ่านก่อนเพราะว่านะเห็นไหมผมแยกอยู่นานแล้วนะมันยังไม่ได้นะครับถามว่ามันเสียไหมมันไม่เสีย นะครับกระบอกอ่ากระบอกดันโซ่ราวลิ้นตัวนี้ไม่ได้เสียนะอ่าแต่ของเทียมมันจะไล่ลมยาก นะครับอ่ามันไล่ลมออกมายากซะเหลือเกินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเห็นไหมเนี่ยแยกแล้วลมมันก็ไม่ยอมออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูดีๆนะอ่าผมจะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับแยกไปอ่ายกขึ้นนะครับแล้วก็กดลงยกขึ้นกดลงแบบนี้นะครับนี่มันเริ่มได้แล้วเห็นไหมนะครับเห็นไหมหลังจากที่เราแยกกดขึ้นยกลงกดลงยกขึ้นอยู่แบบนี้นะครับมันก็ได้ในที่สุดนั่นเองแล้วก็ผมก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับอ่าพอปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วเราจะทำการแยกอีกรอบหนึ่งถ้าหากว่ามันตึงก็แสดงว่าใช้ได้แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วมาแยกใหม่มันจมก็ถือว่าชุดนั้นมันเสียหายไปแล้วทีนี้นะครับลองมาดูนะครับว่า อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการขันเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องอันนี้ตัดมาตัดไหมพี่น้อง เอฟ ซี ดูก่อนนะอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นน็อตนี่แหละนะครับอ่าน็อตเบอร์สิบสองเชื่อมติดกันกับเหล็ก ผ่านะครับแล้วก็เอาเข้าไปล็อกนะครับเพื่อที่จะใช้ในการขันแกนปั๊มน้ำมันเครื่องให้มันแน่นกับเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นเองนี่ก็คือเครื่องมือที่เรา ดี ไอ วาย สรรสร้างขึ้นมาง่ายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็สร้างขึ้นมาใช้งานเองนี่แหละนะครับใครจะก๊อปก็ไม่ได้ว่านะครับหรือว่าใครมีสูตรมีเทคนิคดีๆกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามานะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกรองน้ำมันเครื่องบ้าง กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมีอยู่ สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับสำหรับรถสี่จังหวะทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนั่นแหละนะครับกรองตัวแรกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กรองตัวแรกมันจะอยู่ใต้ชามคลัตช์นะครับอ่ากรองตัวแรกอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะอยู่แบบนี้ทุกรุ่นแหละนะบางรุ่นก็วางไว้ข้างนอกนะครับกรองตัวตัวนี้ของ Honda เห็นไหมเขาจะมีสีอยู่เอาแต่เอาด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะนี่นะครับมันจะมีเศษเหล็กเศษกาวนะครับเศษทุกอย่างต่างๆที่มันฉีกขาดมันจะมาอุดตันไส้กรองเราก็ต้องล้างเป่าทำความสะอาดออกนะครับแต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกรองโรตารี่กรองจุดที่สองอ่านี่ตรงนี้เขาผ่าเครื่องมานะอ่าประเก็นก็ไม่เปลี่ยนด้วยมันจะอะไรนักหนานะครับประเก็นหนึ่งชุดมันแถมมาหมดอยู่แล้วให้มาหมดอยู่แล้วนะครับของเทียมก็ใส่ไปเถอะนะครับมันไม่รั่วหรอกนะทีนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีเศษเหล็กนะครับเหลี่ยมภาพภาพเลยเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เหลี่ยมภาพภาพเลยนะอ่าตรงนี้โอ้ชามคลัตช์แต่งนะแต่งแบบนี้สปริงแบบนี้ได้จักเดือนเนาะขั้นเกียร์กับแกนเกียร์นี่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่บรูดก้อนบ่ละเฮ้นะนี่นะครับอันนี้เป็นโรคปกติของเขาแหละนะอ่าทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของกรองเนี่ยเห็นไหมไม่เปลี่ยนประเก็นให้เขาเลยเปลี่ยนให้เขาเนี่ยถือเอาเอ้ยนะรับงานพาเครื่องเขาบ่เปลี่ยนหอดประเก็นให้แม่นี่เห็นบ่เศษเหล็กนะครับเศษเหล็กจ้าตรงนี้อุดตันนะครับถ้าตรงนี้อุดตันมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบไอถ้าตรงนี้อุดตันปั๊บน้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปที่อ่าอ่าที่ก้านสูบน้อยนะครับแต่ดีหน่อยว่ารุ่นนี้เขาเจาะหัวฉีดมาปั๊บนะครับเจาะหัวฉีดมาฉีดน้ำมันเข้าไปที่ใต้ลูกสูบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าว่ากรองตัวนี้ตันหัวฉีดมันจะทำงานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านี่ก็คือข้อดีของเขาในรถรุ่นนี้นะครับกรองตัวนี้ตันหัวฉีดฉีดน้ำมันเข้าใต้กระโปรงลูกสูบมันจะทำงานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะทำงานเต็มที่